สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria ในวันนี้ผมได้นำซีรีส์อาวุธขั้นสุดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มาทำค่อนข้างนาน ความจริงไม่นานหรอกแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาวุธชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ และจากข้อมูลของ Terraria Wiki อาวุธชิ้นนี้ก็เคยเป็นอาวุธที่มี ดี พี เอส หรือว่า damage ต่อ หนึ่ง วินาทีที่สูงที่สุดในเกมมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะถูกล้มล้างโดยเซนิตนั่นเอง แต่นอกเหนือจาก damage ที่ค่อนข้างสูงแล้ว ความสวยงามของมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะงดงามและก็ดีต่อสายตามากๆเลยละครับ และนั่นผมพูดถึงอาวุธที่มีชื่อว่า Last Prism ครับ หรือว่าถ้าจะเรียกกันง่ายๆก็คือเหมือนแบบพลังคลื่นเต่าสายรุ้งอะไรประมาณนี้ เอาละครับสำหรับไอเทมนี้มันหามาได้อย่างไร แล้วมันดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ Last Prism เป็นอาวุธสายเวทในช่วงที่เราเล่นเกมจนจบแล้ว ที่ผมพูดว่าเราจะได้มาตอนจบเกมเนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องทำการปราบบอสที่มีชื่อว่า Moon Lord ซะก่อนนะครับ หรือว่าคาตูลูเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นแหละเพื่อให้เราได้ Treasure Bag มา เมื่อเราได้ Treasure Bag มาแล้ว ให้เราทำการเปิดมันนะครับ แล้ว Last Prism ก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้น โดยจะมีโอกาสได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เอาล่ะ เมื่อเราได้ Last Prism มาแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันโหดหินแค่ไหน สำหรับอาวุธนี้เมื่อเรากดใช้แล้ว มันจะเป็นการปล่อยแสงสีทั้งเจ็ดออกมาก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นลำแสงเหล่านั้นจะรวมกันเป็นลำแสงใหญ่ และทำลายล้างศัตรูจนเรียกได้ว่า ถ้าคิดว่าเหล่าศัตรูในดราก้อนบอลโดนพลังคลื่นเต่ายังไง ศัตรูใน Terraria ก็น่าจะโดนแบบนั้นเช่นเดียวกันนั่นแหละครับ และถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อัปเกรดอาวุธชิ้นนี้เลย แต่ถ้าเราใส่ชุดบวกกับ Equipment ดีๆ damage สามารถพุ่งทะยานไปจนถึง หมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง วินาทีได้เลยนะครับ ซึ่งมันเทียบเคียงกับปืน เอส ดี เอ็ม จี แบบปรับขั้นสุดได้เลยนะครับ และเมื่อไหร่ที่เราอัปเกรดอาวุธนี้เป็นขั้นสูงสุดอย่าง Demonic หรือว่า Deadly damage สามารถพุ่งทะยานไปจนถึง หมื่นห้าพัน ได้เลยนะครับ แต่ damage ก็จะลดหลั่นต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราติดอยู่ในสถานะ Magic Sickness และนั่นจะทำให้ damage ของเราลดลงเรื่อยๆ ตามจำนวนเวลา cooldown นั่นเองครับ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวนะครับ ที่อาวุธนี้พอจะให้ได้ เนื่องจากว่าการใช้พลัง mana ของอาวุธนี้มันค่อนข้างจะเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ถึงแม้ damage มันจะลดลงยังไงก็ตาม damage ของมันก็ยังสูงอยู่ดีนะครับ ถึงประมาณ หมื่นสองพัน จนถึง หมื่นสามพัน เลยก็ว่าได้ แล้วระยะความกว้างของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าสุดจอนะครับ คือใครจอใหญ่แค่ไหนมันก็อาจจะสุดจอคนคนนั้นได้เลยนะ นั่นทำให้พลังการทำลายล้าง ในกรณีที่มีศัตรูอยู่หลายๆตัว มันค่อนข้างจะทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวมากๆ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกครับ ว่าอาวุธชิ้นนี้เคยเป็นอาวุธที่มี ดี พี เอส หรือว่า Damage per Second ที่สูงที่สุดมาก่อน ก่อนที่จะถูกล้มล้างโดยเซนิตนะครับ และนอกจาก Damage ที่ค่อนข้างจะเยอะแล้ว ความสวยงามของมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ และก็มันจะมี Easter Egg ด้วยที่สีเลเซอร์ของอาวุธ Last Prism มันจะเปลี่ยนเฉดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนชื่อของตัวเองให้ตรงตามที่กำหนดเนาะ ซึ่งผมก็เคยทำไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะ แต่อย่างไรก็ตามครับ อาวุธชิ้นนี้มันเป็นอาวุธตอนท้ายเกม คือจบเกมแล้วก็ว่าได้นะครับ มันก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วแหละครับ ว่าจะได้มีโอกาสกลับมาใช้อาวุธแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าใครอยากจะหา challenge ตัวเองนะครับ หรือว่าอยากจะลองเล่นอะไรสนุกๆ ผมว่าอาวุธชิ้นนี้แนะนำเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ความจริงอาวุธขั้นสุดของสายเวทมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นคือ Lunar Flare ซึ่งเอาตรงๆผมก็ไม่ได้จับอาวุธนั้นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองกันในคลิปหน้าละกัน แต่ว่าในคลิปนี้ครับ ผมจะนำอาวุธชิ้นนี้ไปต่อสู้กับบอสสามตัวด้วยกัน ตัวแรกคือโกเลมนะครับ ใช่ กระสอบทรายอีกแล้วนะฮะ ต่อมาด้วย Empress of Light และตบท้ายด้วยบอส Moon Lord นะครับ เรามาดูกันสิว่าอาวุธชิ้นนี้จะสามารถปราบ Moon Lord ได้หรือเปล่า ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้ว เช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ